Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the
อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาเจอ the Franklin อีกนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น เอา Launchpad กันนะครับ นะครับ ใครที่โหลดมาแล้ว หรือว่ามีอยู่แล้วครับ เอ้ยไม่ได้มีดิ เออช่างเถอะ ก็กดแตกไฟล์ออกมาเลยนะครับ ก็ แตกไฟล์เสร็จก็จะได้ไฟล์อย่างนี้มานะครับ กดเลยครับ กด กดติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งนะครับ ไอ้ไม่ได้ติดตั้งดิ กดเล่นเลยนะครับ เออ ลืมบอก ของคุณไหน สามสิบสอง บิตนะครับ คลิกตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับ สามสิบสอง บิตจะอยู่ข้างนอกหน้าแรกเลย ถ้าใคร หกสิบสี่ บิต จะมีตัวเลขบอกเลยครับ หกสิบสี่ ครับ คูณ หกสิบสี่ ก็ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยคลิกไปเลย อ่ามาแล้วครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม สุดยอด เห็นแล้วผมเล่นไหวไหมเนี่ย โอ้ว้าวอ้าว นี่ครับ Control A เลยครับ ปั๊บ นี่ครับ ใครที่จะเอาเพลงลงนะครับ กดตรงนี้ครับ ปั๊บ Control A ครับ กดเลยครับ ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยมันครับ ตรงนี้ก็บอกวิธีเล่นครับว่ามีตัวอะไรบ้างของอันเล็ก อันนี้คืออันเล็ก อันใหญ่ตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้แบบใหญ่มากเลย ก็ เดี๋ยวลองเล่นเพลงนี้ให้ดูนะครับ ใช่เพลงนี้ปะวะ เออ ใช่ครับ ก็ จะลองเล่นสัก สองรอบก็พอครับ อ่าครับ อ่า มาเริ่มกันเลย อ่ะผมก็ขอเล่นแค่นี้นะครับ เพราะว่าเนื้อเพลงนี้ผมไม่ค่อยได้ฟังเลยครับ ก็อันนี้ก็เอามาจากคนอื่นเหมือนกันครับ เฮ้ย เอ้ย จะปิดทำไมล่ะ โอ้ย นี่ครับ เปิดขึ้นมาครับ ก็ถ้าใครอยาก ถ้าใครเล่นอันนี้เก่งแล้วนะครับ ก็ผมแนะนำเลย เล่นอันนี้เลยครับ นี่ เอ๊ะ ผมดูไปยังวะ มันเริ่มเติมแบบผมเล่นอันนี้ไม่เป็นเลยนะครับ ดูครับ หนึ่ง สามสิบหก เพลงครับ ใส่ลงไปข้างในนี้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่า สามสิบหก เยอะมากเลยนะครับ ก็ ใครเล่นเก่งแล้ว ก็ ผมก็ ขีดลบไว้ข้างใต้ลิงก์ให้นะครับ ใครเล่นเก่งแล้วนะครับ ผมนี่ก็เพิ่งฝึกเล่น เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานก็โหลดมาเล่น ไม่มีอะไรทำก็ลองโหลดมาเล่นดู ก็ผมจะขอจากลากันแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจากลาเพลงนี้ไปนะครับ ติดขัดก็ ช่างมันเถอะ ผมก็หัดเล่น อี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 อ่า เพื่อนนอนกันหมดยังเนี่ย โอ้ยนอนกันหมดเลย จะเที่ยงคืนแล้ว อ่า ก็ลองมาเล่นเพลงนี้ดูนะครับ อุ้ย เบาๆนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะ ผมก็ขอจากลาแค่นี้ครับ ผมก็จะไปนอนแล้วเที่ยงคืนกว่าแล้วเนี่ยครับ ก็ จะไปนอนแล้วนะครับ ก็ทอกทอก ไม่ต้องไปสนนะครับ ก็
I could watch you for a lifetime.
ขอจากลาไปกันแค่นี้ครับบ๊ายบาย
You're my favorite movie. A thousand endings. You mean everything to me. I never know what's coming.